วันอยู่บำรุงโผล่เม้นทันทีหลังเสี่ยโบ๊ทคุกเข่าขอดาราสาวแต่งงาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่ายินดี ที่ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทได้คุกเข่าขอนางเอกสาวพราวฟ้าแต่งงานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดชโปรโมเตอร์หนุ่มค่ายมวยเพชรยินดีนั้น ได้คุกเข่าขอแฟนสาวพราวฟ้าแต่งงาน พร้อมกับระบุข้อความผ่านทางโซเชียลว่า ในที่สุดก็ถึงเวลาสละโสดสักทีผมกำลังจะแต่งงานแล้วนะครับท่ามกลางชาวโซเชียลและคนดังในวงการมวยเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ขณะที่ทางด้านพราวฟ้าก็ได้โพสต์เช่นกันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า พราวฟ้าแต่งงานกับพี่โบ๊ทนะคะ แต่งค่ะ #พราวฟ้าโบ๊ท1109 vlog เชิญชมในช่อง YouTube พราวฟ้า_kk วันนี้ 18 นาฬิกาขอบคุณทุกคนสำหรับคำยินดีนะคะ รักมากจุ๊บ อีกทั้งงานนี้รุ่นใหญ่อย่างวันอยู่บำรุงก็ได้โผล่คอมเมนต์ ยินดีด้วยครับ